สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม ปู่40ก็สรุปให้แล้วบนล่างพี่น้องโค้งสุดท้าย ปู่40ให้แล้วสรุปบนล่าง แต่แอดก็บ่ได้ไป ปู่ก็ส่งมาให้คือเก่าพี่น้อง แต่บนนั้นปล่อยไปแล้วแต่ต่องวดเนาะพี่น้องก็ปล่อยไปหลายมือแล้ว ชุดบนนั่นนะ บาดนี้มื้อนี้ปู่ก็มาปล่อยชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งนำกัน แอดก็เขียนสรุปให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง เขียนให้ FC เขามาใหม่อาจจะบ่ได้เบิ่ง ชุดบนเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งนำกัน ของปู่40ของปู่40นี่ก็คือเข้ามา2งวดติดได้พี่น้อง ก็คือ1661แล้วก็60เนาะพี่น้อง แต่งวด61บัดเข้าตกกลับเนาะพี่น้องปู่ให้61มันออก16งวดที่ผ่านมามันนึงก็คือปู่ให้60ก็คือเข้าตรงๆ ของปู่40เอามาเบิ่งไปนำกันชุดบน วันที่1มิถุนา 2 5 6 7เอาพี่น้อง ลืมกดกล้อง เขียนไปจนแล้วแล้วจนลืมจังคิดพอ อันนี้ส่วนเลข3ตัวแล้วพี่น้องเนี่ยส่วนเลข3ตัวเลขเบิ้ลเลขหาม แล้ววันเลขท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เลขท้ายหมุน2เทียน440 404 405เด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดหาจับสลากกินแบ่งกัน ส่วนเลข2ตัวเนี่ยพี่น้อง40 04แล้วก็05 04 40ปูกลับให้แล้ว05นี่ปู บกกลับให้ก็คือตรงๆพี่น้อง ปูมันเน้นในที่40ตัวระว่างนี่ก็คือ81เด้อพี่น้องเด้อตัวระว่างนี่คือ81เริ่มกดกล่องพี่น้อง พี่น้องอดใจเบิ่งอดสาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้8 นาทีก็บ่ได้ดิซาแน่ก็จะตีอย่าว่ากัน ซาแน่ก็จะตีอย่าว่ากัน ส่วนล่างบัดนี้ วิ่งล่างปูให้วิ่งล่างเก้าไหมพี่น้อง ปูให้วิ่งล่างเก้า ให้วิ่งล่างเก้าคือวงกลม คือวงกลม06เนาะบาดนี้เนาะ สับขาหลอกแบบใดเนาะ สับขาหลอกแบบใดเนาะปูนี่เนาะ เลขวิ่งตัวเด่นเลขเด่นบัดให้เก้า บัดตัววงกลมบัดตัวอื่น08 09ก็มีมา ออก90แล้วสิมา09ล่าง เป็นไปได้หมดเนาะพี่น้องเป็นไปได้หมด29เมื่อเบิ่งตัวปูวงกลมบาดนี้พี่น้อง เมื่อเบิ่งตัวปูวงกลมที่เขียนใส่ข้างบนพี่มันสุดหน้ากระดาษแล้ว ตัวปูวงกลมเด้อพี่น้องบาดนี้ เด่นตัวหนึ่ง วงกลมตัวหนึ่ง ปูสับขาหลอกแบบใดเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอา ปูมาวงกลมให้ที่06พี่น้อง แต่ว่าเด่นเก้า เด่นเก้าแต่ว่ามาวงกลมให้ที่06เอา ถึงกี่ซับขาหลอกกะจัดมัดคุโตโลพี่น้องเลขมี4คู่นี่ เลข4คู่หนึ่งบ่ได้หลาย ถึงปูขีซับขาหลอกเข้ากะ จัดมัดคุโตโลพี่น้องเลขล่างนี่4คู่หนึ่ง4คู่ตรงๆเลยพี่น้องงวดที่ผ่านมามันก็เข้าตรงๆ60 ถึงปู่สิสับขาหลอกก็จัดรถพี่น้อง ลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปหาลอตเตอรี่กัน งวดที่แล้วปู่ได้ลอตเตอรี่เท่าไหร่ ปู่ได้ลอตเตอรี่ 60 เนี่ย ปู่ได้ 22 ใบเนาะพี่น้อง ปู่ได้ลอตเตอรี่ 22 ใบ 60 นั่น งวดที่ผ่านมา <coughs> เอาแอดสิทวนอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ได้ฮอดเวลาอยู่ เขียนจนแล้วแล้วจั่งนั้นมากดกล้อง 1 มิถุนา 2567 ปู่ 40 อ่ะ พี่น้องเบิ่งนำกัน แอดสิทวนเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ 40 บนนี่คือ 440 404 405 ส่วนจับคู่นี่ 40 04 แล้วก็ 05 ปู่มาเน้นให้ 40 ตัว 05 นี่บ่ต้องกลับพี่น้อง อันนี้มันก็สิกลับในตัวนะพี่น้อง 04 40 แต่ 05 นี่ปู่บ่กลับ ระวัง 81 ระวัง 81 อันนี้คือบนนะพี่น้องเด้อ อันนี้บน ส่วนล่างนี่วิ่ง 9 จับคู่กับ โอ้ ศูนย์ทั้งหมดทั้งล่างเลย 08 09 แล้วก็ 29 แล้วก็ 06 เป็นตัวเน้น แต่เลขวิ่งปู่ให้วิ่ง 9 บัดมาเน้นที่ 06 พี่น้อง ตัวเน้นตัวฟันธงคือ 06 พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อ วิ่งตัวหนึ่งมาเน้นตัวหนึ่งคู่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถึงปู่สิสับขาหลอกกะจัดรถพี่น้อง ลอตเตอรี่สี่คู่สี่ใบนี่ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ 40 หลายๆ ครับผมที่ส่งแนวทางรัฐบาลไทยให้โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ฟันธงให้แล้วโค้งสุดท้าย บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว นี่คือตัวเน้นตัวเด่น บ่แม่นฟันธงให้คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้ครับผม มันๆ แฮงๆ ปังๆ กันอีก ขอให้เข้าอีกเด้อพี่ปู่เด้อ ขอให้เข้าอีกเป็นงวดที่ 3 ติดต่อกันแน่ เอาพี่น้องท่านใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคๆ มันๆ เรื่อยๆ เฮงๆ สู่ผู้สู่คน เพชรพารวยก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม